ไล่เลียงไปครับจากสองเขื่อนใหญ่ก็คือเขื่อนป่าสักอยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็เขื่อนเจ้าพระยาอยู่ฝั่งนี้นะเจ้าพระยานี่จะไหลลงมาทางชัยนาทอ่างทองอยุธยาเขื่อนป่าสักก็จะไหลเขื่อนพระรามหกลพบุรีและเข้ามาอยุธยาเพราะฉะนั้นตอนนี้พื้นที่สำคัญที่จับตาดูก็คือพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำโดยจะมีน้ำไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม
ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองได้เรียกประชุมด่วนเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำพร้อมเตือนประชาชนที่อาศัยริมน้ำให้ยกของขึ้นที่สูงนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณประทีปการมิตรีนะครับได้เป็นประธานในการประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานกรมทหารม้าที่ห้ารักษาพระองค์นะครับและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด หารือเตรียมการรับมือหลังเขื่อนเจ้าพระยา เตรียมระบายน้ำเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถ้าเกิดระบายน้ำเพิ่มในระดับนี้เนี่ยนะฮะจะทำให้น้ำท้ายเขื่อนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นก็จะไปกระทบกับพื้นที่ลุ่มต่ำที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ โดยระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันนะฮะก็คือไปดูว่าวันนี้น้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดระบายน้ำในปริมาณที่ว่าน้ำจะสูงขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบ เซนในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาจากนั้นนะฮะที่บอกว่า ยี่สิบ เนี่ยมันจะกลายเป็น สี่สิบถึงแปดสิบ เซนในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขีดไว้เลยนะว่าระดับน้ำที่บริเวณหน้าบ้านท่านใกล้บ้านท่านเนี่ยสูงแค่ไหนนะวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะครับจากนั้นนะครับคณะได้ลงพื้นที่วัดชัยวัฒนารามวัดธรรมารามและพระตำหนักสิริยาลัยซึ่งเป็นโบราณสถานและพระราชฐานสำคัญของจังหวัดในการเตรียมความพร้อมรับมวลน้ำที่ว่านี้ด้วยนะครับ
นี่ฮะ นอกจากนี้นะครับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านยังบอกด้วยว่าภาพรวมของจังหวัดที่ผ่านมาเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งนะครับเข้าไปท่วมในพื้นที่ห้าอำเภอนะครับซึ่งก็มีที่อำเภอเสนาบางไทรบางบานบางปะหันและอำเภอผักไห่ซึ่งทั้งหมดที่ว่านี้นะครับเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงปัญหานี้ได้นะครับตอนนี้เนี่ยได้รับผลกระทบแล้วกว่า ห้าพัน ครัวเรือน ในส่วนท้องถิ่นนะครับก็ได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเพื่อเข้าให้การช่วยเหลือและก็ขอให้เจ้าหน้าที่ของส่วนราชการเนี่ยลงพื้นที่ไปสำรวจข้อมูลเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนและสามารถช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีครับ
เราก็เตรียมการนะครับในส่วนที่ ท้องถิ่นก็ให้เตรียมการเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อจะป้องกันให้ไม่ให้พี่น้องได้รับผลกระทบหรือช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีแต่ในประเด็นแรกเนี่ยครับเราได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะฮะที่อยู่ในย่านธุรกิจอยู่ริมน้ำนะครับให้ยกของที่สูงนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าแจ้งเตือนนะครับว่า ทางส่วนราชการหรือชลประทานเนี่ยนะฮะจะปล่อยน้ำมาในระดับใดนะครับและให้สดับตับฟังลักษณะการพยากรณ์ลักษณะอากาศด้วย
อันนี้เป็นลักษณะของการเตือนก่อนเกิดภัยพูดง่ายๆก็คือว่าน้ำยังไม่เพิ่มนะแต่ว่าเราแจ้งเตือนกันไว้ก่อนว่าช่วงหลังจากนี้เนี่ยประมาณวันที่
ครับ
ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เนี่ยน้ำจะเพิ่มขึ้นประมาณนี้ใครอยู่พื้นที่เสี่ยงนะให้เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำมันมาแล้วเนี่ยแล้วเกิดความเสียหายเกิดเรื่องของปัญหาในการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนตอนนี้ทางจังหวัดได้ประสานเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะฮะประสานกับทางหน่วยงานทหารภายในพื้นที่เตรียมความพร้อมครับถ้าเกิดเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกส่วนจะสามารถเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะครับต้องเตรียมตัวด้วยนะครับไม่ว่าจะเตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์การย้ายของเพื่อไว้ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับรวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ติดต่อในยามฉุกเฉินอันนี้สำคัญ
ครับ ครับ
มากๆนะครับ